น,นี้นะคะแม่ทรายก็จะมาเก็บตะไคร้อันนี้ปลูกปีนี้นะคะเพราะว่าปีที่แล้วที่ปลูกตอนฤดูหนาวไม่ได้เอาพยางคุมไว้นะใบะมะตายเครี้ยงนะอันนี้ซื้อมาปลูกใหม่มันจะเป็นสีนี้เนาะมันไม่ได้เป็นสีขาวไม่รู้ทําไมอะ่ะหรือว่ามันเป็นตะไคร้พันธุ์นี้ เดี๋ยวจะไปเก็บเอาอโหระพาฝรั่งนะคะแม่ย่าเขาปลูกไว้แม่สายก็จะมาแกงมักทองโหระพาฝรั่งของแม่ย่าปลูกอาทิตย์ที่แล้วน้องสะไยเด็ดไปเยอะเลยนะตอนนี้มันก็เลยมันไม่ค่อยได้น้ําได้อะไรเขไม่ค่อยโตเด็ดไปใส่แค่เด็ดไปใส่แกงฟักทองนิดหน่ดหน่อยก็ยุงเยอะ หูพละหูละพาฝรั่งไปขุดหัวหอมแดงมาทุกคนหัวหอมแดงที่ปลูกไว้เวลาเราซื้อเขามันก็ไม่ทันกินนะมันก็เน่าแล้วก็งอกนะอันนี้ไม่ทสายก็ไปขุดมาจากหน้าบ้านอนาจใจตัวเอง <laughs> วันนี้ก็จะมาทำแกงฟักทองนะคะวันก่อนคุยกันถึงเรื่องฟักทองที่เราทำคลิปอ่า ฟักทองสังขยานะคะแล้วก็ทุกคนก็ชอบฟักทองบอกว่ามันอร่อยดีเพราะตอนนี้ฟักทองญี่ปุ่นออกแล้วไม่ใส่ก็เลยจะมาทําแกงฟักทองแต่ว่าอยากจะทําให้เขาดู2แบบะคนญี่ปุ่นเขาก็จะรู้จักแกงฟักทองก็คือเหมือนแกงคาเลคาเลฟักทองอะไรก็คาเลนะที่มันแกงกะทิบ้านเราเนาะแต่ว่าแม่ทายก็จะทําอีกแบบนึงก็คือไม่ใส่กะทิก็เลยจะมาทําแกงบ้านๆแบบเรานะทีนี้เดี๋ยวแม่สายก็จะมาให้น้องสะพ้ยช่วยนะแต่ว่าให้เขาทําเป็นแกงกะทินะคะ เพราะว่าเขาจะถนัดไม่สายก็จะมาตำน้ำพริกแกงเปล่าๆกันแกงฟักทองใส่กะทินะคะแม่สายก็จะใส่ไก่นะคะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาชอบไก่มากกว่าหมูแต่ว่าส่วนแกงธรรมดาไม่สายก็จะใส่หมูนะคะโคโคนัดไม่ดึกเราใส่เี่ยี่เข้าไปใช่ไหมซึ่งเมื่อตัวเนื้อผัดกินกัส่ียเี่อนเนี่ยโอ้โหสูสูสูส นนไอโตโคโคนัดมีดกับกระดาษด็ดส่โซ่่บอกว่าทุกทีเวลาเขาทำเขาก็จะผัดกับน้ำมันก่อนทีนี้แม่สายก็จะมาตำน้ำพริกก่อนเพราะว่าไฟอุ่นน้าได้เฉยได้อฉยได้เชยมีด, <c oughs> มดอย่างคมเลยตกลงไปพไี่หัวจังทำหน้าตกใจ อこれันเい้นไี้นไม่ดีอืนไม่ดีนะม่あีไม่ないไม่ดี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 ไดีไม่ดไม่ดีไม่ดีไม่นีไใช้ีไม่ดนไม่ดีไก่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ไม่ไม่ด่ไ่ไ่่ไม่ไดไ กยนมอมิลค์เมเต็กเติมแใส่ก็จะมาหกตำน้เอดแล้ก,ก่อนนละ้ะใส่ก็ตะมใ้แล้วก็พริกหแ้งห้อมแลวก็ห้เดอมกรต้เทียมส่้วนอันนี้เดี๋ยยตะวคร้นี่เดี๋ยวก็จะทุเราก็จะทใส่ส่ ก็จะตำก่อนนะพป๊า,อาขอแรงหน่อยได้ไหมตำน้ำพริกให้เดี๋ยวยกไปให้พี่ป,ป๊าอุตสาต่าหงเี้เหนื่อยไหมถ้าตำยิ่งกว่าพี่สมอีกแน่เน่ ลืมไปไม่ใช่ทีนี้ก็ใส่หางกะทินะคะหางกะทิใส่เลยโอเคเราไม่ใส่เยอะให้มาดังไ้าปะ๊ปะป๊ะโอเคให้จะนี่คือฉันกดกจีคดไดจีเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะให้น้องสะพ้ายมากแกงธรรมดาเขาจะได้รู้ความแตกตา่าง これは<ん>えっとココナッツも入って,入,って入らないそうこれココナッツ入らないココナッツミルク入ってないมคาเลสโอ้กคนนี<う>้ว่าตอนเชม่แ้งเขาย in <嗯>ังไม่เคยกินแบบไม่ใส่กะทินะวันนี้ไม่ใส่ก็เลยจะมาให้คนญี่ปุ่นเข้าชิมว่าแกงที่ไม่ใส่กะทิกับแกงใส่กะทินะความแตกต่างมันเป็นยังไงแล้วก็จะให้เขารู้ว่าอาหารไทยมันไม่ได้มีแต่คาเลหรือว่าแกงที่มันใส่กะทินะ,ะแบบ<嗯>ไม่ใส่กะทิก็มีหลากหลาย แล้วก็เขาก็อาจจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้ก็ไม่แน่ใจน้ำพริกได้แล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวแม่สาก็จะมาให้น้องสซอสเขาทำเดนงกัชดโตกะดิเฟรนต์นังกัเอโตน่นี่นนนนนป,ป้าาอะไรนะแตกต่างนิดนึงอะไรนะุดะอ่าชุดตชชุดชียท,ทีนี้มิตันดีไหมคะเดี๋ยวม่สายก็จะให้น้องสซัยไพทำเขาเรียกว่าอาบุละ อกีถ้าแกงแกงธรรมดาก็คือผัดด้วยน้ํามันนะคะน้ามันชตคือมันเขาจะคั่วชุดโตะดกิชุดโต๊ะดากก็จะแบบว่าเหมือนคั่วเนาะแกงขั่วเขาจะได้รู้ว่าเราจะต้องใส่อะไรบ้างเนี่ยถ้าเปตันโตกีว่ารจิกะโอชิเนี่ยเขาเรียกว่าอินากะป่วย โซบังกอกโซสดไก่ปุ๋ยโซนี่ก็น้ำพริกน้ำพริกฝีมือป้าป้าตำใช้ได้มีคกหินก็ดีไปอย่างนะตำง่ายถ้าเป็นคกไม้ป่านี้ยังไม่เสร็จทีนี้ก็เอาไปคั่วนี่จับไปชิมเอาไปคั่ว

คันทัก่อนเ <c oughs> สกเกอร์เลยเสกเข้าไย <c oughs> อาลัสโ่เผ็ดจามอย่ายเลยทีนี้เราก็มาใส่หมูนะคะเอาหมูลงไปคั่วอืมน <c oughs> ้องสะพ้ายเยอะน้องสะพ้ายยอมแพ้กับกิ เนีย่ยเราชอบแกงแบบนี้มากกว่ามันรู้สึกมันกินแล้วมันจะไม่ให้ทรมานแ <laughs> ล้วตุไบาจามเห็นเลยอ,ะอ่ะจะต <c oughs> ทีนี้ก็ฟักทองลงไปใช่อันนี้ก็มีตะไคร ตะไคร้ทุกสามสามชิ้นที่เหลือก็ใส่ลงไปนะจะได้หอมเสร็จเราก็ใส่น้ำน้องสะไมบอบอกแสบจมูกเลยเดี๋ยวจะตัดมาใส่ไม่โ oh, ด้โอ้โ้โอ้โ้โอ้่อง น้ำปลาสวยอดน้ำน้ำปลาเพราะดมน้ำปลานะแม่ใส่จะเอาน้ำปลาใส่แกงฟักทองนะฮะน้องสะพ้ายก็เลยมันเป็นกลิ่นยังไงเหรออะไรขอดมหน่อยเป็นยังไงเขาเรียกอีนี้ย right> ุอยจ๋อมแม่ใ <wh ส่ก็จะใส่แทนกะปินะคะเราจะไม่ใส่กะปิแกงแบบบ้านเรานี่แหละ ใส่น้ำปลาลงไปอของชูรสอะไรก็ไม่ใส่แล้วนะเพราะว่ามันจะมีความหวานของฟักทองอยู่แล้วอืมอร่อยอร่อยแต่ว่าเราจะแกงให้มันโอ้โหเผ็ดเหมือนอันนี้นี่ชุดอะไรค

โซโคลิเซุปแล้วก็มีใบมะกรูดแช่แข็งไว้ใบมะกรูดเขาดีจะใส่น้ำ่าใส่น้ำปลานิดหน่อยก็พอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ผงปรุงรสด้วยเพิ่มความอูมามิเสร็จแล้วก็ ผงปรุงรสสักหนึ่งช้อนโอเคขอ,อแล้วแค่นี้ก็อร่อยหอมฟักทองต้องแบบเละนิดนึงนะคะถึงจะอร่อยชดตัวอ,อ,อืมอ่ะเออน้องสัมภัยบอกขอชิมข้าวไร่ก่อนข้าไล่ก่อน,นข้าวไร่ดูโอชิข้เอ๊ะขาวแล้วก่อ <laughs>

ไม่ต้องใส่ผงชูรสอะไรแล้วนะทุกครั้งเวลาไม่ใส่ใช้ไม่ใส่ก็ไม่เติมอะไรแล้วนะคะสุดท้ายก็ใส่ไปผลพาฝรั่งลงไปอ่ออีกหน่ยอยช่วยนะคอผู้ช่วยป้าให้ช่วยทำงาน ส่งต่อให้นี่ใช้ได้นะเนี่ยคมองว่าจี่ให้วันี้ไงชิมาาทะเลนัยนัน่ะนะมาตะให้อกากบะให้ช่วยโอเคเก่งมากให้ก็ใส่ตัวได้ให้กระดาษมัออกคุณชึงอ่าอีกอย่าง่

อาสูเนี่ปอปไปอยากลองจริงเหรอใช่ค่ไแมากเกลืออืมโอ้โหแกงไม่ใส่กะทิขายดีดูนี่สิจังอืม

แต่ว่าชอบแกงแบบไทยมากกว่าบบวย<ม>ุติการ์สัรโอนฮูกับนอเชลลนี่หัวจังอะีวหอนงช่ดูสะเตอร์อะสเดียวสกีโคชิโนฮาว่าน่าจะไม่ช่นะที่าเต็มกรจิมยแกงเหลือนิดเดียวนื่อว่าเขาจะชอบแกงใส่กะทีมากกว่า

おอさんすごいสั่ดูสองคนพี่น้องเขาแข่งกันได้ยุบิเดสกะแกงของเราหมดเรียบร้อยแลวหมดน้ำก็ไม่เหลือยืดจังมาจัตะสยเยมินน่ายังโอโตะของนันก็ยุกินไดเลยทุกคนแซงส่เลยนนะ วันนี้ก็จะให้คุณหลานมาปิดคลิปเหมือนเดิมบอกว่าถ้าทําดีเดี๋ยวป้าไซให้หมดเลย<อ>บานาน่าชิปของฟิลิปปินส์เขาบอกอร่อยป้าไซคนเด็กเพรสเซนต์ตัวกันแล้วน,น,นะยูจังขอบคุณครับตัวแนทเทมุน่นแนทขอบคุณคก๊อมาดามมาเลยมาเลยมาดใหนป้าป้าสอนสอนหลังสิวออัวกุเพรสเซนต์ตัมมี่

ไปก่อนนะคร<ป>ับขอบคุณครับ<ป>ขอบคุณนะคะบ<ป>๊ายบาย